สวัสดีครับ วันนี้เรามี product ใหม่มานำเสนอนะครับ คือ เอฟ จี Color Remove ทำไมต้องเป็น Color Remove Color Remove คืออะไร นี่ Color Remove มาเพื่อตอบโจทย์สำหรับปัญหาการทำสีผิด การทำสีเข้มมาแล้วเบื่อ แต่อยากเปลี่ยนสีนะฮะ ไม่ว่าคุณจะทำสีดำ หนึ่งทับศูนย์ เบอร์หนึ่ง เบอร์สองทับศูนย์ สามทับศูนย์ สี่ทับศูนย์ ห้าทับศูนย์ ก็ตาม เบอร์เหล่านี้มันเป็นสีผมเข้มที่ช่วยในการปิดผมขาวหรือในการทำสีผมสว่างมา จะแก้ปัญหาเบื่อผมสว่าง ใช้สีพวกนี้ปิดพอปิดอีกเสร็จปุ๊บวันหนึ่งเกิดเบื่ออีก อยากจะเปลี่ยนสีสว่างแฟชั่น คุณก็ต้องใช้ผงฟอก ปัญหาคือผงฟอก มันทำให้สีเข้มออกจริง แต่สภาพผมคุณจะพังหมดเลย ยับเยินมากบอกได้เลย แห้งกรังกรอบ หรือบางครั้งนะครับช็อตแล้วก็หลุดขาดด้วยก็มี แต่ทีนี้ เอฟ จี Color Remove ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แก้ปัญหาเรื่องของสีผมเข้มที่ไม่ได้ดำซ้ำซ้อน ไม่มีการทำดำซ้ำซ้อนคือทับถมหลายๆรอบ แค่ หนึ่งถึงสอง ครั้ง และต้องการเปลี่ยนสามารถใช้ Color Remove นี้แก้ปัญหานี้ได้นะฮะทำให้สีเข้มหลุดออกหมด กลายเป็นพื้นที่ไม่มีเม็ดสีสังเคราะห์อยู่เลย สภาพผมปกติมากบอกได้เลยนะครับ ผมผมเองเนี่ยเคยทำมาแล้วสองรอบ เคยทำสีเข้มปิดหมด วันหนึ่งผมเบื่อ ผมก็เอาส่วนนี้ข้างบนนี้ใช้ Color Remove ลง ทิ้งไว้ สี่สิบห้า นาที แล้วผมก็ลงสีใหม่เป็นน้ำตาลเทาสวยๆ เห็นไหมผมจับได้เลย ไม่มีการเสีย ไม่แห้งกรอบ ไม่กระด้าง ตอบโจทย์มากบอกได้เลย สามารถเอาออกทุกสีได้หมด ยกเว้นนะครับ ยกเว้น สีที่ทำมีเป็นสีที่มีส่วนผสมของแว็ก แว็กทุกสีเฮนน่า อันนี้เอาไม่ออก แล้วก็ดำซ้ำซ้อน น้ำตาลซ้ำซ้อนหมายถึงทำดำทับถมหลายๆรอบมาเป็นปีๆ เป็น สิบยี่สิบ รอบ ขนาดผงฟอกธรรมดาคุณใช้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ค่อยออกเลย บอกได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็เอาไม่ออกครับ แต่ถ้าคุณใช้ผงฟอกก่อน จนเปิดเกล็ดผม เคลียร์สีที่มันทับถมออกก่อนระดับหนึ่ง แล้วทีนี้เข้ามาใช้ตัว เอฟ จี Color Remove ตัวนี้ มันก็จะช่วยทำให้สีนี้ออก ตัว Color Remove ตัวนี้บอกเลยนะครับว่ามันจะเอาออกเฉพาะสีที่เป็นสีสังเคราะห์นะฮะ สี permanent ทุกทุกสีเลย ยกเว้นถ้าถ้าสีที่คุณใช้มันมีส่วนผสมของแว็กเมื่อใด มันไม่ตอบโจทย์ครับ บอกเลยมันจะมันไม่เอาออก มันจะนิ่งอยู่อย่างนั้น คุณต้องเอาผงฟอกลงก่อนสักรอบหนึ่ง เพื่อทำให้แว็กที่มันเคลือบอยู่ด้านนอกอะถูกเปิดออก แล้วตัวนี้ตัว Color Remove มันถึงเข้าไปทำงานได้ เอาเม็ดสีสังเคราะห์ที่มันอยู่ในแกนผมออก มันถึงแก้ปัญหาเรื่องของสีเข้ม หรือในกรณีที่คุณทำสีผิด วันนี้คุณทำสี โอ้ไม่ชอบเลยอะ แต่ทีนี้จะเอาออกก็ยากอยู่ใช้ผงฟอกก็ไม่ได้ จะใช้แชมพูสระก็ออกไม่หมดเนี่ยเอา Color Remove ตัวนี้ได้เลยครับ ตอบโจทย์บอกได้เลยว่า work มากใช้เวลาแค่ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีนะถ้ายากนิดนึงนานหน่อยก็ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาที เนื้อมันเป็นเจลกับครีมผสมกัน เนื้อเหลวเกลี่ยง่ายหนึ่งกล่องบอกเลยผมยาวๆเอาอยู่ครับ ไม่ต้องใช้เยอะด้วยทาแบบทาแบบทั่วๆเลยนะ Color Remove กล่องหนึ่งเอาอยู่เลย เสร็จแล้วใช้หวีโต้เอาแปรงลงเอาหวีโต้เกลี่ยอีกทีหนึ่งแล้วถ้าอยากให้ไวใช้ความร้อนช่วย ถ้าไม่มีความร้อนช่วยก็ใช้อุณหภูมิปกติก็ได้ แค่นี้เอง